บรรยากาศตลาดหลัก หลักสามตอนเช้า มาเลาะเบิ่งเครื่อง มาเลาะเบิ่งแนวเอาไปขาย สิได้หยังเด้มื้อนี้ โอ้ คนเยอะแยะ กล้วยเกยมีหมด แต่ว่าบ่ได้ซื้อดอกประเภทผักนี่จะเอาแบบอัน อันนั้นพู้นไปซื้อเผือกมันแม่นหยัง เอามาเบิ่งโซนทางนี้สิเลาะเบิ่งโซน
วันนี้วันเสาร์ได้เละแล้ว
มาเบิ่ง บ่เคยถ่ายคลิปเลาะตลาดใหญ่แบบนี้จักเทื่อ เป็นตลาดใหญ่ของแขวงคำม่วนเด้ในเมืองท่าแขกแขวงคำม่วน อ๋อหมักลิ้นเกือบหลายแท้เขาขายนั่นเด้อคนคือซื้อหลายแท้ พี่เขียว โอ้หมากกล้วย มาเบิ่งหมากกล้วยดีกว่า สาลี มันมึน เบิ่งมันราคามันมื้อนี้เป็นแนวใดเผือกมัน มันญี่ปุ่นโลซาว ตัวนี้สิบพันเออ เห็นอยู่ โซนทางนั้น สาลีดูเบิ่งสาลีก่อน เห็นแล้วสาลี โอ้บ่บ่เอา จะถามก่อนสอบเท่าใด สาลีหลายแท้ๆป้าหมากถั่วดิน โลซาว โลหนึ่งหลายบ่ ผักสาลียังแพงอยู่ทุกคนเอ้ย เป๋าหนึ่งสามแสน สามแสนปลาย มันเป็นหมากสาลีน้อย บ่แม่นสาลีใหญ่ อีกประมาณจักเดือนสองเดือนน่าจะเริ่มมีสาลีหลายมันจะถูก อันนี้ยังแพงอยู่ หมากน้อยๆเนี่ยเราไป ซื้อแล้วเราไป ขายต่อแล้วมันจะบ่ได้กำไรงามปานใด โซนผัก โอ้ ขิงเขิงมีครบหมดเลย ตอนนี้ละฝนกำลังตก เพื่อเมือฮอดบ้านน่ะย้านเปียกเบิ่งคักละ มาโซนทางนี้ทุกคน ผักเยอะแยะผักผัก หมากหุ่งงามขนาด นี่ผักนี่ก็งามผักกันตอง ตอนนี้เลยเห็นแล้วที่สิ่งที่จะไปซื้อค่ะ เห็นคนเดียวหนึ่งขาย บ่เห็นอีกคนหนึ่งอยากรู้ราคาเท่าใด ดอกไม้ดอกไร่ ป๊อผักอันนี้ตั้งงามผักสะแงะ โอ้หมากอันนี้บักใหญ่หนึ่ง หมากเกาลัด โซนเท่านั้นละอาหาร ประเภทงัวควายซี้น โอเคทุกคน เราเห็นแล้วเราจะไปซื้อตอนนี้ก็คือ จะซื้ออ่า นี่คือสาลีนี่ก็ถามแล้วราคายังแพงอยู่เนาะบ่กล้าซื้อ นี่ เราจะเบิ่งตัวนี้